ตัวอะไรครับ ไม่กลัวเลยเดินไม่กลัวเลยไปไหนเอาไปไหนไปไหนไปหานี่ไปหานี่ไป ไปค่อยๆไปค่อยๆไปลูก ไปไหนเดินไปหานี่ก่อนเลยลูก ไหนนี่อยู่ตรงไหนไปนั่งชิงช้ากับป๋าไป ไปนั่งชิงช้ากับป๋าเร็ว ไปเร็ว ไปไหนละเดินเอียงไปก็เอียงมาอย่าไปหาเป็ดแอะแอะ แอะ ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไป ไป หาป๋าหาป๋า หาป๋า นู่นนู่นเดี๋ยวมันจิกให้นะเอลี่ อ่ะ
มานี่เร็วนี่
เร็ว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 
ตัวน้องมันมาแล้ว
อ่ะ
เอามาแกว่งกันมาแกว่งกัน
มานั่งลูกนั่ง
บางตัวมันจิก